ครับใครวะ ไอ้แจ๊คคุยกับใครอ่ะแล้วก็มีคนคราฟใส่ด้วย
โอ้โห
โอ้ชิบ้า
โอ้เจเบอร์เกอร์อยู่ด้วยวะ
อะไรบ้าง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 
เรียบร้อย อะไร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 
ที่นี่ใครเก๋าอยากมีเรื่อง ขอแค่พูด
ใครไม่เก๋าแต่ปลาเก๋านะครับ เพื่ออะไรครับเนี่ย
ใครเขามาเล่นตลกแถวนี้วะ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย ปากซิ่งมากนะฮะ สวย
อะไร
อยากโดนใช่ป่ะ
แค่ถามว่ามีคณะตลกมาแถวลงแถวนี้หรอ
แจ๊บเขาว่าเราไปชวนลื่นป่ะ
ฮะ
แฮะเราไปชวนชื่น
อุ้ย
ตลกอีกละ
ดีเจบัตเตอร์สะบัดแผ่น
เฮ้ยหนวดกระตุกนะแจ็ค
<laughs> เอาอีกแล้ว
หนวดกระตุกอะไรหนวดกระตุกอะไรหนวดกระตุกอะไร
ก็ดูดีหนวดสั่นสั่นเลยน่ะเห็นสาว
ใคร
สั่นอะไรสั่นอะไร
ไม่ได้หนวดสั่น
ใครโอ้โห
ขอบคุณอาลีฟีนครับผมสวัสดีครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุ
ใครสวยที่สุดในเสาร์อาทิตย์
เบอร์เกอร์ควีน
มากยืนครับรวยธนาคารขอบคุณมากครับแล้วครับผมแม่โคตรมันโน
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวโทรเรียกเล็มๆมานี่ดีกว่า
แรง
มาดิก็มาดิจะซัดหน้าให้ด้วย
<laughs>
ไม่สนแล้วนะอีนะผมหน้าลงหน้าลูกอ่ะ ลืม
เต๋เราไปจากตรงนี้กันเถอะเราไปที่โพลกันดีกว่า
โอ้แม่งเสียงโคตรดังเลยอะไร
ไอ้ตีแป๊บนึงตีแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไร อะไร
หันหน้ามานี่เดี๋ยวถ่ายรูปไปเล็มๆก่
ไม่หัน ไม่ให้
เลข22 ครับเลข22ขอตังค์กินขนมหน่อยครับ
อน ไม่ให้
บ้านพี่ตอนคนตอนนี้นะนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณผู้หญิงครับ
เออเอะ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 
ผู้หญิงครับคุณผู้หญิง
ค่ะ
เอะเอะ
ผู้หญิงชื่ออะไรครับ
มานี่สิครับ
พลอยสายเองค่
อ๋
อ๋อพลอยใส
ะ
อ
ไปบ้าง
ค่ะ
ไปบ้างครับ
ก็ฟาร์มรัวๆเลยค่ะ
โอ๊ยเปลี่ยนรถแล้วนี่เปลี่ยนรถแล้วนี่อัปเดตรถแล้วนี่รถไปกี่คันแล้วเนี่ยนี่เปลี่ยนรถคันนี้แล้วนี่ ฮะ พลอยใสได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับฮัลโหล
คุณพลอย
คุณพลอยพลอยใส
เอ้ยผมเคยเจอว่าคนเนี้ย
ได้ยินยังคะ
ได้ยินแล้วครับคุณพลอยใสเป็นไงบ้าง ฟาร์มรัวๆ
สบายดีค่ะฟาร์มรัวๆเลย
มันแล้วรถ ได้รถนี่คันที่สองแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเก่งจังอ่ะเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิต
อุ้ย
ไม่มันไอ้นี่มัน
จัง
ผมเคยเจอเขา
ตั้งแต่
แน่นอนอยู่แล้ว
ป่ะเต๋
เช้าแต่มันไปโดนลนเตียงพอดี
อะไรนะแจ็ค
<laughs>
ไง
ผมเคยเจอเขาป่ะ
ก็ต้องฟาร์มสู้อะค่ะ
ฟาร์มอย่างเดียวเลยเหรออันนี้ก็ฟาร์มแต่แรกอย่างเดียวเลยเหรอ
น้องทะเล
ขอบคุณครับ
เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วฟาร์มคนเดียวนะตอนนี้มีใครช่วยหรือยัง
ยังค่ะก็ฟาร์มไปเรื่อยๆอะค่ะ
ใช่เหรอ
ใช
โอ้ชีวิตผู้หญิงคนเดียวเนาะ
่
ต้องมาทำเอางี้ดีกว่า เดี๋ยว ว่าส่งให้น้องวะคอยช่วยดูแลไหม เปิดเพราะว่าน้องว่า
ใครเหรอคะ
อาจารย์ได้ยินปะ
นี่ครับ
เพราะว่าน้องว่ารู้สึกว่าว่างอ่ะคือแล้วรู้สึกว่า คือตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่แบบ เหมือนจะปลอดภัยนะแต่จริงๆมันก็ไม่มันก็ไม่ปลอดภัยหรอกเพราะคนมันจะมาปล้นค่าได้ทุกเมื่อเลยนะแต่ถ้าได้
อาโคจรครับ
คนดูแลอย่างเงี้ยมันน่าจะดีกว่าปะ
คนนี้เหรอคะ
ขอบคุณอเล็กเคโมครับเซโมครับใช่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 จะถึกครับอายุมากถึงยืนครับดำเนินธนาคารขอบคุณมากครับแล้วครับผม
อ๋อ เขาพร้อมจะดูแลหนูหรือเปล่า
โอ้โหแจ็คพูดไป
ต้องถามคุณว่าคุณอยากให้ผมดูแลหรือเปล่าครับ
ถ้าคุณพร้อมหนูก็พร้อม
ขอดูหน่อยนะครับขอดูหางหน่อยว่ามันเสียบตรงไหนอ่ะผมไปใส่ ว่าอยากเห็นจังเลยอ่ะ หางมันยัดไปตรงไหนอะครับ
ไปเอาหางมาจากไหนครับนี่
ครับผม อันนี้เผาไหนเนี่ยคุณไปใส่ ฮะ
เผาหมาล่าค่ะ
มาล่าเหรอไม่ละหางใส่ยังไงอ่ะขอดึงหน่อยได้ไหม
ดึงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหนูเจ็บ
ถ้าโดนดึงแล้ว
อ้า เป็นอะไรเจ็บครับเป็นอะไรเจ็บครับมันอ๋อมันติดกาวไว้เหรอ
ใช่ค่ะมาติดกาวไว้
อ๋อมันติดเอ้ยทำไมกาวรู้สึกว่ากาวมันต่ำยัง
ไม่น่าใช่กล่าวนะตรงนั้นเดี๋ยวไม่ต้องหันให้ผมครับไม่ใช่
ไอ้แจ๋ไปดมแล้ว
อ๋อไม่ต้องอ่านให้คุณเหรอ
ไม่ใช่
โอ
อ๋อโทษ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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่
้
โทษโทษ
ดีๆหน่อยนะครับอาทีดี มันทำงานไปด้วยมันจะได้แบบรู้สึกตื่นเต้นไปด้วยใช่ไหมเวลาใส่หางอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ ไอ้แจ๊คช่วยเขาทำงานดี ตอนนี้ทำแต่แรกเดียวเลยเหรอ
นี่ครับ
จนซื้อรถคันนี้ได้อะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ต้องลำบากฝ่าฟันขนาดไหนวะน่ะ
วัน เนี่ยฟาร์มตอนช่วงคูณก็ได้ประมาณเกือบ50,000 60,000แล้วค่ะ
ใช่เหรออันนี้คูณอยู่เหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ดีดีดีครับดีดี
ถึงทีหนึ่ง
เอาไปกินครับเอาไปกินครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอ้ยเห็นคนสู้ชีวิตก็รู้สึกดีครับดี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 
ค่ะ
ไปครับไปทำงานนะไปทำงานนะ
ค่ะ
เนี่ยดีป่ะแจ็คดีป่ะ แจ็ค แจ็คไอ้งู
อดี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 
เราไม่ช่วยเขาจีดี
แต่ผม ไม่มีบัตรทำงาน
ซื้อด้วยซื้อด้วยซื้อด้วย10 อัน10 อัน
อะ
อะไร ซื้ออะไรนรกฮะ
ขายเนื้อเปล่า
ไม่ได้ขายขายแต่หมัดเอาไหม
โอ้ไม่เอาครับโอ
เออ้
ผมเห็นเทรดเนื้อนึกว่าขายเนื้อไง
อาจารย์บัตรทำงานพี่ไปเอาบัตรทำงานนี้ไป
เทรดเนื้อมีแต่เทรดเหล็กเอาเนื้อ มีเนื้อเหรอ
เอาบัตรทำงานไปบัตรทำงานไป
โอ้ยจัดเรียกดี
ทุ่มเททุ่มเทเขาทุ่มเทเขา
ลุงอยู่อย่าพึ่ง ช่วงเวลาลุงอย่าพึ่งเชื่อผมดิ
ลุงไปไหนก็ไม่รู้ ตอนเนี้ยโอ้ยช่วงเวลาลุงกูอย่างชอบ เวลาลุงไหนลุงอ่ะ มันมีเลย เราฉี่ให้เขาเฉยๆได้เขาทำงานไวขึ้นไงงู ส่องนิดเหรอ ตอนที่เราเจอยังขับรถไอ้เบลเลอร์อยู่เลยเนาะตอนนี้แม่งเก็บขับคันนี้แล้วถือว่าเก่งมาก โพสต์รูปอะไร ไม่ได้เต้ไม่ได้ขาดนะก็แค่ตีไม้เบสบวก5ที่แล้วก็เพชร100 เม็ด แล้วก็อย่างละ50โอ้ก็ตีได้เลย โอ้มีหมดแล้วอะ ถ้าเราพาเข้าไปข้างบนมันไม่ดีกว่าเหรอวะ ใช่แต่เราก็ต้องแยกย้ายนะครับแยกย้ายจากกันละ เอ้า สีเทียนอยู่นี่วะ ทำครับสู้ๆครับสู้ๆครับ สู้ๆนะสู้ๆนะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ
โอ้ไม่มีบัตรทำงาน ขอบคุณมงคลครับ45 ดาวครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่ายืนครับร่ำรวยธนาคารขอบคุณมากครับแล้วครับผม ก็ดูมันออกโอลาได้ออกกันดิว่าต้องไปอยู่กับลุงอะ ไม่เป็นไรหรอกกูเข้าได้กับทุกคนอยู่ละ สีเทียนอยู่ด้วย ทั้งสีเทียนทั้งพลอยใสเลยแม่ง ก็สั่งคาโบนาร่ามา โอ้ ก็สั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่ามายังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวบอกคุณสีเทียนกัน คุณสีเทียนครับสีเทียนครับ
ค่ะต
ขอคุยด้วยแป๊บหนึ่ง
ี ได้ครับ
ตรงนี้หน่อย แอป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 คุณสีเทียนครับโอจะบอก
โอ้โห ค่ะ
ไปบอกตารางการออกงานของลือนะ
ได้ครับ
ตารางของลือวันที่14หรือว่างไหมหรือว่า ไม่อยู่
โอ้ อ๋อ14ใช่ไหมกี่โมงคะ
ก็ประมาณดึกๆนี่แหละครับ
อ๋อได้ได้ค่ะได้
เดี๋ยวเราออกรายการนะต้องออกรายการนะ วันเที่ยงคื
ได้
น อะไรประมาณเนี้ย
ได้ครับ
ครับผมออกรายการ The Cover นะเป็นแบบเป็นวันแบบพิเศษวันแห่งความรักเลยนะ
ได้ อื มค่ะ
ว่า EP ลือเป็นวันแห่งความรักเลยนะหวังว่า
เขาจะว่างเหรอ
อืม
เขาว่างเอา
เอา เอาเออก็คนว่างอ่ะดูดิอาติดูดิ
ก็ถามกันแล้วเนี่ย
ไม่ก็ถามเขาจะว่างเหรอ
อืมเออเอา
เอาก็คนเขาหัวใจว่างอ่ะทำไมยุ่งอะไรอ่ะ
ไม่ก็เผื่อแบบเขามีไปนงไปไหนเปล่า
เนี่ย
อ่ะ ดูดิดูหลอกถามดิ
ไม่ต้องพูดครับ ไม่ต้องพูดครับไม่ต้องพูดเก็บความลับไปครับเดี๋ยวออกรายการครับผม
อืม เออ
<laughs>
เออ
อย่าพูดตรงนี้ครับไอ้พวกนรกเนี่ยมันอยากรู้อะไรอย่างเงี้ย
อ
โอเคโอเค
ระวังระวังโดนคนโทร
ืม
Discord ไปนะฮะดูดีๆด้วยฮะ
อ่ะ
อุ๊ย
มันจะมีแบบเช้าๆอะไรเงี้ยพวกเวรตะไลอะไรเงี้ยครับแบบกดคออ่ะกดคอหาเธอไปอ่ะอะไรประมาณเนี้ย
อืมเดี๋ยวนี้มีอย่างนี้แล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มีครับ
<laughs>
มีพวกเด็กนรก
ปฏิบัติการภาคเช้าครับ เขาเรียกว่าปฏิบัติการภาคเช้าครับ
อะไร อืมรายการใหม่เหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่มีรายการด้วยครับไม่มีรายการนี้ด้วยครับไม่
ใช่ครับ
อ๋อ
เคยทำครับ
โอ้ทำกันเองเหรอเนี่ยโอ้โห
ไม่ไม่ได้ทำครับมันมีเด็กนรกทำกันอยู่สองคนครับ
โอ้ โอ้
ไอแบบหน้าขาวๆบัตรออนชมพูเลยอะ
อืม อุ้ย
กับหัวแดงๆอะ
เหมือนจะคุ้นๆนะคนนั้นน่ะ
อะไรเงี้ยครับดูดีๆดู Discord ดีๆครับระวังครับเป็นห่วงนี่เป็นห่วง
อืม อืม
ก็แต่ Discord ชื่ออะไรครับ
อะไรเนี่ย
อ๋อโทษทีไม่ใช่
โอ้โห
<laughs> หยอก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 
อาติดูดิ
อะไรครับเออไอ้นรก
หยอก
โอ้โห
นี่แม่งทำงานนะครับทำงานสู้ๆครับ
หยอกเล่นหยอกเล่น
ค่ะ
แจ้งทำงานเร็วๆดี
ทำอะไรไม่เห็นเหรอยืนอยู่นะโอ้
เออก็รอเขาเดินมาเลยนี่รอเขา
เสร็จแล้วผมว่าคุยเสร็จแล้ว
เออรอเขาเดินนี่
แม่งปฏิบัติการ Discord กูโอ้โหโดนแพร่กระจายอีกแล้วโอ้ กะจะไว้ปั่นกันซะหน่อย
<laughs> ไม่ป่านหรอกมันจะปืดเลยแหละไอ้แจ๊ค
ไม้ปั่นจริงปั่นจริง คือแบบเวลาคนมันชอบเหงาอะเช้าๆใน Discord ไอ้จุกมันก็มาบอกผมว่าเอ้ยใน
อืม
Discord เขาทำวันนี้กันอันนู้นกันด้วย
ทำอะไร
ผมบอกมึงโทรเลยมึงโทรไปเลยใครใครกำลังพิมพ์กับมึงอยู่มึงโทรเลย
เขาพิมพ์อะไรกันนะเราจะมาครับยี่สิบดาวครับกระสุนครับอายุมากกว่าอยู่กันเป็นพลังครับคุณมากครับแล้วก็ผม
ไม่เขาได้พิมพ์คุยกันใน Discord ไงเช้าๆต้องแชททั่วไปอะ แบบถามเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยบอก bug บอกอะไรเงี้ย
เออ
ไอ้จุกก็ไปเลยสวัสดีครับ
เออแต่มันเป็นโทรด้วยไอ้จุกะไอ้นรกนั่นน่ะ ไม่เขาต้องช็อกนะเว้ยนะมึงโทรไปอ่ะ
ไม่หมูปิ้งหมูปิ้งกันนะหมูปิ้งปั่นนี่ได้อยู่
มันปิดอ่ะ
ขอบอะไรครับคุณ
ไพ่ใส
พลอยใส
12
แบวให้เขาแบวให้เขา เต็ม
ให้หนูมาแค่30พอค่ะ
เลข10อะครับ
อีก10หนูเต็มแล้ว
ไปเดี๋ยวไปโพลเลยครับไป
เต็มรถแล้ว
นะครับ
ขอบคุณนะคะ
มีสามดีกว่านี่ครับ
เป็นจะขอบคุณเป็น
แต่จะ ขึ้นไปขึ้นรถเขานู้นขึ้นรถเขานู้นรถคันนี้ประตูมันในนี้
คันนี้ เชื่อผมเถอะเขามองอยู่ <laughs> เชื่อผมเถอะ
ไม่มองโอ้ยอย่ามาโนดิ
เออ ไม่เขาหันมาพอดี สวัสดีครับ ผมอยู่อะไรบ้างครับกระเป๋าเบอร์22ไอ้สองพี่โอนมา อยู่ที่โพแร่ ใช่ เฮ็ดเฮ็ดงานแบบเฮ็ดงานแบบอีลีเดย์เลยอะ เออเออจริง
เอ้าแล้วเขาขับเหินโอ้โหโอ้โห จ้า
เออโทรโพแร่โพแร่มาเดี๋ยว
จ้าขับรถโคตร advance เลยว่ะ
เอ้ยจุกมันหลอนใส่ผม2 วันแล้วเนี่ยเช้า2 วันแล้ว มันนั่งหลอนใส่ผมอะ
เหรอพูดไม่รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่องอะไรของมันอยู่ดีแม่งก็หัวเราะเว้ย อยู่ดีก็หัวเราะก็แบบผมถามไปแล้วอะไรเหมือนกัน ไปสิไป ไอเราไป วงบ้านเถอะ
วงบ้านไหน โอ้โหคนอย่างเยอะอะ เชี่ย เดี๋ยวเชื่อว่ะ เยอะจริง
บอกใครไม่จ่ายโดนคนละ500พอพอปะ
เดี๋ยวมึงลองมึงพูดดิมึงพูดดิ
สุดหล่อทำอะไรสุดหล่อ
ทำอะไรก็ได้โตแล้ว
ไหนโตไม่เห็นโตเลย
ผมมาจาก
อยากโดนโจต่อยไหมล่ะ
สำนักงาน ตีออนไลน์ครับ มาเก็บคนโพแร่คนละ500
อมเหนือยัง
เริ่มที่น้องพลอยเลย
อาตีเขาหือกับเราอะ
ใจเย็น
แล้ววงนี้ก็ต้องลุกเป็นไฟแล้วบ้าง
ใส่สูทผูกไทด้วย
เหมือนป้าที่เดินมาเก็บไอ้เนี่ยตามแผงแถวตลาดเลยว่ะ
โอ้โหแรงเกิน
ก็เหมือนก็ดีก็ดีขอบคุณครับ ก็ดี ก็เก็บไม่ต้องมานั่งขาย
นี่คือใส่หมดเรื่องเนี่ยฮะ ฮะมีอะไรก็ต้องใส่หมดเลยปะ
ทำไมแล้วทำไมก็ดีก็มีแค่สอง
โอ้ก็มีอ่ะแต่เขาไม่บ้าใส่แบบนั้นไง
ทำไม
ลุงลังเลอะเทอะ
ก็รวยมีอะไรเปล่า
โอ้มันมาแข่งกันในบัญชีกันเปล่าดูเปล่า
เล่นไพ่ปะล่ะเอาเปล่าโป๊กเกอร์เปล่า
โอ้โห
หนึ่งหนึ่งเปล่า
วันนั้นยังมีคนมาพี่สาวคนสวยคร
มาเลยไม่คืนไม่ขอคืนด้วยเอาเปล่าเอาเปัล่า
บขอคืนหน่อยคร
อุ้ย ไม่กล่องสุ่มมันได้ง่ายจังอ่ะ
ับพี่สาวคนสวย
โทรศัพท์ใครเข้าอะครับ
เอาเปล่าเอาเปล่า
ขายกล่องสุ่มครับขายกล่องสุ่มได้ไหม
ไม่เอาอ่ะไม่อยากแข่งกับคนที่แบบว่า
โอ้ยไม่มีตังค์มากกว่าจริงๆไม่มี
ขอคืนหน่อยครับ
ขายกล่องสุ่มได้ไหม
ตังค์มากกว่าก็พูดเถอะ
มีใครรับซื้อเพชรไหมครับ เอากล่องสุ่มเพชรไปซื้อไหมเอ้ยซื้อกล่องสุ่มเพชรไหม
กลับไปกินเฟซครับขาย1,500ครับผม
ได้ครับ1,500พอ สองกล่อง
ไอ้สองกล่อง3,000
สองกล่อง1,500เหรอ
สองกล่อง3,000ครับเอาไม่เอา
สองกล่อง2,000ได้ปะล่ะ
3,000ครับ โนลด
แจ็คกี้เจ้าอยู่ไสวะ
โอ้ย HOG มาน้องชาย22น้อง
สีเหลืองสีเหลืองมาเลยอะดูดิ
ครับ
HOG
เฮ้ย
แทง
สวยเนาะ
อันนี้แก๊งอะไรวะเนี่ย
มึงแทงเสาร์อาทิตย์ดิ
สวยเลย
มึงแทงเสาร์อาทิตย์ดิ
HOG อะ
HOG อะไรอ่ะฮอกเหรอ
แทงดิ
ร้องแสะแทงเสาร์ อาทิตย์วันนั้นไปคุยมาเขายังขอไปไอ้นี่เลยเขาไป
How of Glory
แจ็คกี้เจ้าอย่าให้ข่อยเฮ็ดมั่วซั่วเด้บ่บอกแต่ข่อยเฮ็ดหมอลำมาเลย
เปลี่ยนชุดเลยเห็นปะล่ะ
ขอโทษขอโทษแล้วกันเออมึงก็ใจเย็นดิ โอ้
The little king is the
กระเป๋ายังครับกระเป๋า
22 22 22 22 22 22
hum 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 hum.
สบายเริ่ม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 อะ เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่ม
A little man is not there and his cursor there.
ข่อยติ เงินเจ้าจักบาทเกาะ
30,000
30,000
ใช่
ฮะ บ่แม่นแจ็คกี้บ่แม่น
30,000 แมนอะไรมือ
บ่แม่นเจ้าตั๋วข่อยมันบ่แม่น
แมนเหม็นหรือเปล่า
บ่
กล่องแจ็คกี้บอกเลยเปิดได้แค่เม็ดเดียว
โอ้โหหมิ่นเกินโอ้ย
ของฉัน